เลขมงคลคนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเลขอะไรบ้าง ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะ เผื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณนะ ให้ดูเอาเองน่าจะดีที่สุดนะครับ อ่า เห็นชัดนะฮะ ที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณเห็นเป็นเลขอะไร เอาตามที่คุณเห็นเลยนะ คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือว่าจากล่างขึ้นบน หรือจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจ บางคนมีเคล็ดลับนะครับ เอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรถอดสมการให้อีกก็ได้นะ และที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้สุดแท้แต่จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันนะครับ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม เลขรหัสต่างๆ เช่น รหัสมือถือ รหัส เอ ที เอ็ม รหัสเซฟ หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ เพื่อจะนำไปใช้ ถ้าสนใจก็ลองไปใช้ดูนะฮะ ขอให้โชคดีกันนะครับ